อิ่มแล้วจะไปไหนลูกหืม กินแล้ว กินแล้วจะไปไหนพรรษา จะไปอีกแล้ว ไปนอนใต้รถเหรอลูก หืม อะไรนะ่ะ เฮ้ย คางคก อชิมาแย่เลยเนี่ย รีบหนีเลยเจ้าเร็ว เจ้าคางคก เจ้ารีบหนีเลยนะอชิมาเนี่ย เจ้าไม่รอดเลยนะ ไปไปเร็วเร็ว หนีเลย เร็วเร็วเร็ว คางคก เจ้าหนีเลยนะ เร็วอชิมาเดี๋ยวอชิมา อชิมาเจ้าไม่รอดเลยนะ แม่ง กัดเลยนะเชี่ย หนีเร็วๆ ไป ไปเร็วๆ ไปเลยนะไปเลยรีบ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 เดี๋ยวชี้มา ไปไหนอีกอะพรรษา หืม ไปไหนลูก